พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เรื่องแรกเลยคือการเงินนะครับ จะเห็นได้ว่า เรื่องของการเงินนะในชะตานี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเรื่องของการเงินในภพกดุมภะเองไม่มีดาวนะครับ แต่ว่าจะได้รับอิทธิพลนะครับจากดาวเสาร์ในภพกัมมะนะครับ ส่งผลให้เรื่องของการเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่า โอกาสที่จะได้มานะกว่าจะได้มาซึ่งเงินทองเนี่ยก็ต้องเหนื่อยยากลำบากขึ้นมาหน่อยนะครับในช่วงนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ เป็นระยะหนึ่งแล้วนะก็น่าจะชินแล้วก็ปรับตัวกันได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เรื่องของการงานนะในเรื่องของการงานนะครับภพกัมมะตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าดาวเสาร์เนี่ย ได้มาอยู่ในภพกัมมะหรือการงานเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของการงานช่วงนี้นะครับก็ยังนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยส่วนมากแล้วก็มักจะอยู่ในสภาวะของ